สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสี่ พวกเราทำขนมซาลาเปาปาท่องโก๋นะคะ สมาชิกของพวกเราก็มีดังนี้คือดิฉันนางสาวประภาวดีแสงพันธ์ค่ะ
ผมนายอดิเรก เพชรสมบัติครับ
ผมนายอนุรักษ์มาครับ
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์เมียค่ะ
ดิฉันนางสาววิชาสิงห์ค่ะ
อุปกรณ์ของพวกเราก็มีดังนี้นะคะ น้ำมัน แป้งสาลี หมูสับ น้ำตาล ผงฟู โซดา แอมโมเนีย ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ เราจะหมักแป้งไว้ก่อน ไว้ก่อนแล้วนะคะ นี่คือแป้งที่เราหมักได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำให้มันเป็นลูกวงกลม แล้วเราก็จะมาห่อห่อไส้หมูสับกันค่ะ
แล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เปิดพอแล้ว
เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำหมูสับมาใส่ค่ะ แล้วเราก็จะห่อให้มันเป็นวงกลมนะคะ ปิด แล้วก็จะได้อย่างนี้ค่ะ ไม่ติดหม้อ สับกูอีกแล้ว
กู เออไป ไปต่อ
ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาทอดนะคะ
เหี้ย
ค่ะ เราก็จะรอสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เมื่อทอดเสร็จแล้วนะคะ ผลที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ